เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มสานตัวกระเป๋ากันนะคะ เริ่มเส้นที่ 1ค่ะ จะยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 3 ค่ะ เส้นที่ 2 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 เส้นที่ 3 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 1 เส้นที่ 4 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 แล้วก็ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 เส้นที่ 5 ข้าม 2 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 2 เส้นที่ 6 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 5 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 1 เส้นที่ 7 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 1 ข้าม 1 ยก 3 ข้าม 3 แล้วก็ยก 3 เส้นที่ 8 ยก 2 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 2 ค่ะ 9 ยก 1 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 ยก 5 ข้าม 3 ยก 3 ข้าม 3 เส้นที่ 10ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1ยก3ข้าม3แล้วก็ยก3ข้าม3จ้า เส้นที่11ข้าม2ยก3ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม2จ้า เส้นที่12ข้าม1ยก3ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม5ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1เส้นที่13นะ ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก1ข้าม3ยก3ข้าม3แล้วก็ยก3จ้า มันจะเป็นลายมันไปอย่างนี้นะคะมันจะเป็น ข้าม1ข้าม3ข้าม5แล้วก็1 3 5 1 3 5อย่างนี้นะจ๊ะ เราสานไปทำบ่อยๆจน ชินอะเราจะได้ รู้ว่าลายมันไปแบบไหนเนาะโอ้เสียงรถไถ กะกบข่อย <coughs> เสียงข่อยเบิด หยอดเข้าค่ะหยอดเข้า ต่อไปก็เส้นที่14จ้า เส้นที่14เนาะยก2ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3แล้วก็ยก2จ้า เส้นที่15ก็จะเป็นยก1ข้าม3ยก3ข้าม3แล้วก็ยก5ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม3แล้วก็ยก1จ้า เส้นที่16ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1แล้วก็ยก3ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม3จ้า เส้นที่17ก็จะเป็นข้าม2ยก3ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม2จ้า เส้นที่18ข้าม1ยก3ข้าม3ยก3แล้วก็ข้าม5ยก3ข้าม3ยก3ข้าม1 เส้นที่19ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก1ข้าม3ยก3ข้าม3แล้วก็ยก3จ้า <coughs> เส้นที่20ยก2ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก3ข้าม3ยก2เส้นที่21ยก1ข้าม3ยก3ข้าม3แล้วก็ยก5ข้าม3ยก3ข้าม3ยก1จ้า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะลาย ทีนี้ถ้าแม่นว่าไผเริ่มต้นครั้งแรกตรงนี้บ่ได้เนาะ เราให้เรามาเริ่มตรงกลาง ตรงนี้ ถ้าว่า ยก5แล้ว เส้นต่อไป เส้นยก5อย่างนี้นะคะเส้นต่อไปก็ต้องลง1เส้นตรงกลางลง1นะคะเราก็จะยกข้างๆก่อนเพราะว่ามันต้องใช้3เส้น ยก3ลง1แล้วก็ ยก3นะคะแล้วก็ไปข้างๆอย่างละ3อย่างนี้นะคะนี่ อย่างนี้ เส้นต่อมาก็ <coughs> ถ้าเราจะดูลาย ก็อะไรก่อนตัวนี้ ลง1เอ้ยข้าม1แล้วก็ต่อมาก็จะข้าม3แล้วก็จะเอาเส้นตรงกลาง ข้ามไว้ก่อนแล้วข้างๆเนี่ย ยก3ข้าม3แล้วก็ยก3ไล่ไปเลยค่ะอย่างละ3ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเป็น2มันจะข้ามหรือมันจะยกก็ ปล่อยเลยค่ะ2เส้น เรายกตรงนี้ก่อนว่า3เส้นยึดตรง นับจากตรงกลางไปนี้3เส้นถ้าเหลือยังไงก็คือยกหรือข้ามนะคะปล่อย ไปว่ายังไงอะจะอธิบายยังไงเนาะอันนี้เนาะ ก็คือว่าข้างๆเนี่ยเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่ามันเหลือ2เส้นจังซี่ มันข้าม มันตกคำว่าข้ามอย่างเงี้ย2เส้นเฮาก็ข้าม2เส้นเนาะค่ะถ้าตก1เฮาก็ข้าม1จังซี่ถ้าเกิดว่าตกคำว่ายก1ยก2จังซี่นะค่ะ ต่อมาเนาะ ไล่ไปเลย ตัวนี้เราข้าม3แล้วใช่ไหม ข้าม3แล้วก็ต้องข้าม5ค่ะเรานับเลยตรงกลาง1 2 3 4 5อย่างเงี้ยคือ5เส้นเนี่ยเราต้องข้ามแล้ว ข้างๆนี่ก็คือยก3ข้าม5แล้วก็3ค่ะ3 3เนี้ย มันจะเหลือ1เส้นเนาะ เหลือ1เส้นมันตกคำว่าข้ามก็คือปล่อยเลยค่ะปล่อยข้าม1เลยค่ะ นี่เห็นไหมนี่ค่ะ1 3 5นี่ค่ะ ต่อไป ก็5แล้วใช่ไหม5มันก็จะมายก1ตรงนี้ ยก1ข้าม3ยก3ข้าม3ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนกันเลยมันจะขึ้น1แล้ว เนี่ย มันจะยก1แล้วข้าม3ยก3ข้าม3นี่จ้าลายมันก็จะเป็นอย่างนี้จ้า พอตัวนี้ยกเราก็ต้องมาดูเส้นที่ยก ต่อมาก็จะยก3เราก็จะยก3เส้นไว้ก่อนตรงกลาง เส้น3มิลตรงกลางค่ะ เราจะยก3เส้นข้างๆก็3 3เหลือ2เส้นก็ยก2เส้น โอ้ ยายก็บ่เคยสอนไผ เอา ลูกบอกเผยแพร่แน่ก็จะยก5ข้างๆก็จะเป็นข้าม อย่างนี้จ้า โอเคก็คือเส้น 6 มิลกับ12 มิลเนี่ย ข้าง มันจะข้าม3ยก3นะคะแล้วทีนี้เราจะมายึดตรงเส้น3มิล ให้มันเป็นลายแบบนี้ เส้น3มิลเนี่ยจะเปลี่ยนลาย จะเปลี่ยนลาย ต่อมาเนาะ เส้นต่อมาเนาะถ้ายก5 5เสร็จแล้วมันก็ต้องลง มันต้องข้าม1เราจะกดเส้นตรงกลางลงเลยค่ะข้าม1ข้างๆก็จะยก3ให้ยกตามลายเลยเนาะ นี่ค่ะความสูงเรากะเอาประมาณไหนเราชอบประมาณไหน ลืมบอกขนาดความยาวของเส้นเนาะ ชุดที่1คือตรงนี้นะคะ ที่เรากำลังสานอยู่ตรงนี้ชุดที่1ความยาวเส้นไม่ว่าจะเป็นขนาด3มิล6มิล12มิล ความยาวประมาณ130ใหญ่อยู่เด้ค่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่กระตาใบใหญ่เลยล่ะค่ะใบนี้ ใส่ผ้าห่มโตโต้ได้ผืนหนึ่ง <laughs> ส่วน ชุดที่สองเนาะค่ะเนาะที่เป็นก้นมัน สานเมื่อกี้เนี่ยแหละ ความยาวเส้น ทุกขนาดเลย3มิล6มิล12มิลความยาวอยู่ที่120นะคะ แล้วทีนี้เส้นที่เราสานเนี่ยเส้นสีแดงที่เราใช้นี่นะคะความยาวก็จะประมาณ100เฮากะเอาว่าเฮาอยากได้มันมั่นส่ำใดเนาะแต่ว่าความยาวมันก็คือประมาณ145 145ค่ะ เฮาก็จะก่อโตมันจนความยาว ได้ความยาวตามความพอใจเฮานี่ล่ะค่ะคือลายเบิ่งลายเนาะ เนี่ยเบิ่งลาย จั่งซี้ค่ะผู้ใดเบิ่งเป็นลายแล้วก็แล้วแต่จะสานตรงกลางไปก่อนหรือว่าจะสานริม ก่อนก็ได้เนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ค่ะ โอ้ยเส้นข่อย จ้า มันก็จะเป็นอีล็อกเดิมลายเดิม ลายเดิมจ้ะลายเดิมเฮาเบิ่งลายเป็น เนาะ